ไอ้เหี้ยไม่มีกระจิตกระใจทำเหี้ยอะไรเลยวะคือเมื่อคืนกูนอนไม่หลับอ่ะกูหลับอีกทีเจ็ดโมงเช้าแล้วกูก็ตื่นขึ้นมาด้วยความหมดอะไรตายอยากหัวสมองมันไอ้นี่ไปหมดเลยวะจริงๆวันนี้แบบนัดกับลูกค้าไว้นะต้องขอเลื่อนกับลูกค้าจริงๆนัดลูกค้าต้องพาลูกค้าไปลงอ่างงบหมื่นห้าเพราะว่าลูกค้าซื้อครบหนึ่งล้านบาทไงเออซื้อครบหนึ่งล้านบาทเราก็ต้อง cashback ไปอ่ะเป็นโปรโมชั่นใช่ไหมปะโทรไป cancel ลูกค้าวันนี้อย่าเพิ่งเงียบนะครับเดี๋ยววันนี้ผมไม่ไหวจริงครับเออลูกค้าก็บอกลูกค้าก็ไม่ไหวครับลูกค้าก็เด็กผีฮะโอ้โหผมก็เลยส่งลิงก์ให้ลูกค้าไปก่อนนะให้ลูกค้าไปก้อมแก้มนะ <laughs> น้องอาเนียนะ Spy X Family ไงเออนี่น้องอาเนียนะครับผมเป็นอาเนียฉบับแบบว่าหนังผู้ใหญ่นะเออนี่นี่จากเพจออฟตัดเลยนะก็อย่าลืมเข้าไปจัดกันได้นะ Exhausted Stainless Steel ได้รับส่วนลดสามร้อยบาทใช้โค้ด FIFA WaTaFak ลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทและก็ลุ้นเพย์ห้าถึงสิ้นเดือนสิงหาใครที่ต้องการซื้อขาย ไอ ดี เกม FIFA Online สี่ ไอ ดี ดอง ไอ ดี เอ็ม ล้วน ไอ ดี พร้อมเล่นซื้อง่ายขายคล่องสะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดต่อเพจเจนันเกมมิ่งลิงก์ด้านล่างเลยนะครับมีบริการรับเติมเกม eFootball ราคาถูกด้วยนะถูกมาก ไอ ดี อาร์ โอ วี ก็มีขายนะครับเครื่องดื่มควอนตัมช่วยเพิ่มโฟกัสในการเล่นเกมอร่อยปลอดภัยมีประโยชน์จากสารสกัดจากธรรมชาติไม่ใส่สารกระตุ้นไม่ใส่สารกันเสียไม่อ้วนแคลอรี่ต่ำใครๆก็ดื่มได้นี่ผมกินโชว์ตอนตีสี่แม่งเลยแล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด FIFA WaTaFak เพื่อรับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทบอกตรงรสชาตินี่ร่อยแรงถูกใจพี่บ่าวมากๆเลยนี่กูรู้สึกว่ามันมันมันกลับมาไม่ได้แล้ววะฮัลโหลนี่กูเปลี่ยนโค้ดเลยแม่งต้องอีลิกเทนฮากนะมีปะวะเนี่ยพรีเมียร์ลีกมายังหรือว่าต้อง search ในแชมเปี้ยนชิพวะลาฟลังนิกเนี่ยลาฟลังนิกเออลาฟลังนิกบอกว่าต้องเปลี่ยนยกชุดไงไม่เชื่อลาฟลังนิกไงก็บอกว่าลาฟลังนิกกากกากกากอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมมามาดูรวมทีมมหาเทพนะฮะเริ่มกันที่หลวงพ่อก่อนเลยเนี่ยเมื่อคืนลูกแรกเลยความผิดพลาดส่วนตัวโดเสียบอลยิงมา <laughs> ลอดเข้าไปเฉยนะหลวงพ่อมึงคนแรกเลยเนี่ยอันนี้ไม่ต้องพูดแน่นอนนะตัวนี้มหาเทพแน่นอนไม่ต้องพูดเยอะอีกตัวหนึ่งผมให้ลิซันโดมาติเนสคือก็เล่นได้นะคือลิซันโดมาติเนสมันก็เล่นได้แหละแต่มันตัวเล็กโคตรอ่ะมันเล็กเกินอ่ะแม่งเล็กมากบางช็อตที่มันต้องใช้สรีระร่างกายเขาช่วยเขาต่อสู้อ่ะมันสู้ไม่ได้ไงเข้าใจไหมคือสรีระมันไม่ไหวอันนี้ก็คือนับวันนับเฮี้ยขึ้นไปทุกวันละลุกช่วยแบ็คขวาไม่รู้เอาใครมาจริงๆเอาดาโลดาโลมันก็เล่นโคตรกากไอ้เล่นกากมาหลายนัดอะไรสัตว์กูไม่มีเฉยแม่งแพงซื้อไม่ลงอ่ะตัวแม่งโคตรกากเลยเหี้ยกูบันพิซาก้าไปแล้วกันไอ้สัตว์แล้วก็นี่ลูกรักเนี่ยลูกรักกูก็แบบตีบวกเก้าติดกูก็มาโชว์เทพซะหน่อยก็แบบผสมปนเปนะเออนี่นี่พี่เขาคนนี้ขาดไม่ได้ส่วนใหญ่มหาเทพเนี่ยจะเกิดจากแมนยูทั้งนั้นเมื่อก่อนนี่เวลเบกนี่เวลเบกเกิดจากแมนยูแล้วย้ายไปเติบโตที่อื่นนะลิงโกลิงกาดเออเลดฟงเลดฟอร์ดเนี่ยปารีสบอกหกสิบล้านเอาไหมบอกไม่เอาไอ้สัตว์โอ้โหนี่มึงควายเหรอหกสิบล้านมึงก็ขายขายไปเหอะยัดแม่แล้วมึงก็เอาตังค์ไปซื้อตัวอื่นไอ้เหี้ยนักเตะเกรด บี รับค่าเหนื่อยเท่านักเตะเกรด เอ ไอ้สัตว์มีโอกาสโละแล้วมีคนจะมาซื้อมึงเอาร้อยยี่สิบพ่อมึงนี่มึงโง่หรือมึงโง่ฮะไอ้เหี้ยกูหิวย่าเลยนี่ก็มหาเทพกากกันเองแล้วมาโทษกูเนี่ยเออไม่เกี่ยวกับกูนะอะไรเงี้ยเออนี่ก็มหาเทพเนี่ยปี top เลย top สุด หมาเทพฟูลแลมอ่ะกูไม่อยากเล่นเลยไม่มีจิตใจเล่นเลยสัตว์เครียดจริงไอ้นี่ยังไม่ได้แนะนำเลยนี่เปิดได้เนี่ยเปิดได้ร้อยสามเนี่ยร้อยสามสองหมื่นห้าเออเปิดได้มันเล่นเล่นไปกันไอ้เหี้ยเล่นไปอยากทำเหี้ยละลงแรงเหี้ยนี่ทีมปกติมันก็เหนื่อยละกูว่ามันเล่นทีมเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ยขนาดโอลิกี้อ่ะยังไม่ติดอ่ะอย่าไปนับเลยว่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวเสนียดติดพี่โอลิกี้เขาว่ะพี่เขาแบบว่ามันระดับคนละชั้นน่ะไอ้สัตว์เออเนี่ยเวลเบกนี่คือลดตัวเรามาเล่นด้วยนะให้กูเลือกแรชฟอร์ดกับเวลเบกกูขอเวลเบกได้ไหมถ้าชั่วโมงเนี้ยฮัลโหลนี่คือเขาลดตัวเรามาช่วยนะไปหมดกำลังใจ ไม่ไหวเลย เอาโอ้โหคว้าไม่ถึง เด เค อาร์ แม่งออกบอลอย่างกับตัวจริงอ๋อแล้วจุดโทษโอ้โห โอ้ เหมือนเกินไปไหนเนี่ยนี่กูจะเล่นเอาเหมือนทุกอย่างเลยได้นะ แล้วโดนอะไรวะนะกรรมการมายืนบังอีก เอาเอา เอา เกือบรับได้แล้วกูพุ่งทำไมเนี่ย โอ้ เสียเลย กูไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยท้อจริง เลิกทำ YouTube ปะเนี่ย โอ้ยืนแบบ แล้วโอ้ เอ็มบู เอ็มบูเปิด โอ้ย โหม่แม่งไม่ตรงเหี้ยเลย เฮ้ย ปั่นโชว์ไปดิโอ้เซฟอีก ไป มาเทพ มาเทพ มาเทพมหาเทพโอ้โห ไอ้สัตว์เอ้าไม่เอาเอาเฟสไอ้เหี้ยบอลแม่งผ่านหน้ามึงมาไอ้เหี้ยอินแลนด์ ไปแล้ว งงไปก่อนหนึ่งทีปาดมาโอ้โหแม่งโอ้ยเหี้ย สัตว์ไปเด้ ไอ้บาบู แทงแล้ว ข้างใน หมาเทพ เปิดให้หมาเทพ โอ้โหไอ้เหี้ยไม่เข้าได้ยังไงวะ กูถามจริงหมาเทพกูยิงแบบนี้ เออร์ลี่คอร์ส เออร์ลี่คอร์ส โอ้โหโม่งไอ้เหี้ยมึงโม่งตรงตัวตลอดเลยวะ เวลเบก งงไปก่อน งงไปก่อน เปิดมา โอ้โหมึง เยี่ยมโม่งเบาจังวะ โอลิกี้ โอลิกี้ดีกว่า โอลิกี้หลอกมา ได้อยู่ โอลิกี้ตอก โอลิกี้เปิด โม่งโอ้โห มึงขยันโม่งตรงโกจังวะ ฮัลโหลน้อง น้องต้องเป็นมหาเทพที่มีประโยชน์เด้ เวลเบก เพชร โอ้ย หายโอ้โหเซฟอีกเหรอ ไอ้เหี้ย เหลี่ยมนี้ต้องหายดิวะ ไอ้สัตว์ถ้าเป็นพวกแบบเลวันเบนเซม่าไม่เหลือแล้วไอ้เหี้ยลูกแบบนี้ ไปแล้ว ฝาก สวย สวยอีกที แม็กโทโอ้โห ไอ้เย้ยแม็กโทจะชิป โอ้ดีบอลมาเข้าทางมหาเทพเวลเบกยืนตำแหน่งโคตรเทพ แทงมาโอ้โหดูดิไม่ปัดได้ไงวะ
จอมสังหารตัวจริงเลยนะครับจังหวะนี้
ไอ้สัตว์เอ้ย
ไป
โอ้ยเฮียทีมมหาเทพมันโคตรกากไปเล่นแล้วไอ้สัตว์ นะเจอพี่เขาลิเวอร์พูลบวกแปดนะ เอาหน่อย แม่งไม่ไหวว่ะ อันนี้ชาไปดึงแล้วเมื่อกี้หัวร้อน นี่ชา
โมฮัมเหม็ดซาลาห์
ชาบกึน
เฮนเดอร์สัน
ไอ้สัตว์เอ้ย แม่ง แพ้ทุกเกมอ่ะเป็นไปได้ยังไงอ่ะคิดดูอ่ะ คือบุกยับยับอ่ะ
เดบราย
แต่แบบ
ชา
กูยิงไม่เข้าอ่ะ กูร้อนทีมโหดมันคนละเรื่องคนละเรื่อง คนละเรื่อง
อาซา
อาซาไว้ก่อน
มาเลยครับโอกาสเหมาะแล้วครับเปิดบอลแล้วครับ
ไป
ถือว่าโชว์ทักษะที่เยี่ยมเลยนะครับ
เรียบร้อย กูใส่เลยละกันหายไปกันดิ เนี่ยเหลี่ยมแบบเนี้ยมันก็ต้องยิงเข้าแบบนี้ดิวะ โอ้โหเวลเบกแม่งยิงเป็นล้านลูกอ่ะ แม่งยิงไม่เข้าสักที ตอนเห็นมินไปดิ ปั่นแม่งหายหมดอ่ะ <laughs> อันนี้คือคลิปแรกเลยเว้ยที่แบบไม่ไหวจริงอ่ะคือแบบไอ้เหี้ยมันเล่นไม่ได้เลยอ่ะตัวแม่ง โอ้โห อ๋อ ไหวหรือเปล่าเนาะมองนี่พี่เร็วนะ คือถ้าเป็นเมื่อกี้นี่โดนเทงหายแล้วแม็กไกวแม่งโคตรช้าไอ้เหี้ย โดนไปก่อนดิเห็นปะ ทีมดีมีอีสปอร์ต ไอ้เหี้ย ทีมดีมีใจไปกว่าครึ่ง ข้างในมี ยังมาได้อีกเหรอยังมาได้อีกเหรอดึงหนีมาดิ ปั่นไปที ตกมาตัวนี้ก็ใส่ไปทีอะมาเวนี่กูอะ มาเวนี่กูเร็วโคตรอะ แล้วแทงโอ้โหไม่ผ่าน ยังไง
สตีเฟนเจอราร์ด โมฮัมเหม็ดซาลาห์
โมซาร่าโมซาร่าทำอะไรได้
มาแล้วครับ
โมซาร่าโดนมารินี่ไปก่อน
สวยแล้วครับแล้วก็โยนเข้าไป
เห็นปะ ไอ้เหี้ย
เดบราย
แค่เนี้ย ไป แทงมาโอ้โหหมดเวลา ลูกแรกโอเค ยิงชานี่เล่นปีกน่าจะโหดกว่านะ
กันอีกครั้งนะครับ
ตรงกลางเอาเป็นแบบพวก ใครบทด็อกบาริวาน มาแล้ว
เอาละครับเขาลองลุก
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้วมาแล้วลูกสูตรแบบสุดๆ เอ้ยโอ้เคลียร์เคลียร์เก่งกลัวเก่งกลัว เก่งกลัวลูกสูตร ชา
จังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว
เปิด ได้อยู่ เอา โอเค
โอ้เขาสกัดได้เยี่ยมเลยครับแต่เสียดายก็ยังเสียเจ้าลูกแต่มุมไปครับ
อีกที เปิดมาหายไปก่อนโอ้โหนี่ไง นี่ไง นี่ไง โอ้ ไอ้เหี้ยพอเล่นตัวเมตายิงไงไม่ก็เข้าครับ
เป็นฝ่ายตามหลังไปแล้วครับ
มาดิ มาดีกองกลางกูดีแล้วไอ้สัตว์ กลางแน่นมีใจไปหมดครึ่ง โอ้โหต้องมีเล่นแม็กโทมิเนเฟสแล้วก็ไอ้ ลิซาโดมาติเนสอ่ะ ไม่ไม่ไหวดูดิขนาดเดอะบอยไม่ยังเอาเอาไอ้ชิ้นนี่ยังไงโอ้ได้นะได้นะ ได้นะสัตว์ หาเรื่องว่ะ อยู่ดีก็หาเรื่องเฉย ลุมหมอลุมหมอ ลุมหมอ
เอดานอาซา
ลุมหมอไปแล้วเอสเซียง โอ้โห
ตอนนี้เกม
วางบอลแล้วก็โชว์ยิงไปที โอ้โห ไอ้เหี้ยแม็กโทแม่งขยันจ่ายเสียชิบหายเลยอะจ่ายแม่งอย่างกากเลยจ่ายแม่งอย่างกับตัวจริงไง วีเอล่าไปก่อนไม่ใช่วีล่าเอ็มเบีย มินิวีเอล่า วีล่า ในเวอร์ชัน เอฟ บี น้อย ไปแล้วไปแล้ว ยังไงเล่า ยังไงเล่าหายไปก่อนนี่ตัว meta โอ้ ยเล่นทีเมื่อกี้คือแบบเหลี่ยมแบบเนี้ยเหลี่ยมดีกว่านี้ด้วย ดีกว่านี้เยอะไม่เข้า ไอ้เหี้ย มันต้องเล่นตัวแบบเนี้ย
ผมต้องบอกว่าเกมนี้เหนือกว่ากันเยอะจริงๆครับแต่ก็ต้องให้
ตอนฮึนมินเนี่ยแม่งเก่งชิบหายเลย
ทีม เดินหน้าบุกแล้วก็หวังจะทำประตูให้มากขึ้น
มาดิ มาดิ มาดิสักลูกดิ โอ้ยมันรู้มันรู้
โมฮัมเหม็ดซาลาห์ สตีเฟนเจอราร์ด
มึงเจอเอสเซียงก่อนเอสเซียงมาเบรก จ่ายเสียไปก่อนไอ้หนู
มิเกลเอสเซียง
มา ซอน มึงไม่ไหวเราเจอซอนกูอะ ซอนกูกูไปละ
ครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองและเปิด
มาแล้ว ปาด ยิงโอ้โห เหี้ยทำอะไรก็ดีไปหมดตัวเมตาไอ้สัตว์ เออวันหลังแบบว่าทำคลิปแบบ เล่นแต่ตัวเดือนๆได้ไหม เหี้ยเล่นแต่ตัวกากๆไม่ไหวว่ามันเล่นไม่ได้อะเกมมันโบเคนน่ะ เกมมันพังพินาศไปแล้ว
สตีเฟนเจอราร์ด
มันไม่ใช่ยุคที่แบบไอ้นี่แล้ว โอ้โหดูดิ แม่งแย่งบอลยังเก่งอ่ะเหี้ยคือ เอ ไอ มันคนละเรื่องกันจริง มาดิ เจอบอลนี่ยืนรอแล้วบอลนี่ยืนรอตั้งแต่ชาติปางก่อน เนาะ
เดบราย
สอนไปแล้ว สอนปั่นหายไปก่อนโอ้โหเหี้ยเก่งสัตว์ เนี่ยยิงยังไงก็เข้าเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ไปเล่นทีมแบบ ไอ้สัตว์
สาธิตครับแม่ผมคิดว่าลูกนี้น่าจะเข้าไปแล้วนะครับ
หมาดิ
โอ้แต่ว่าผู้รักษาประตูนั้น
เออ
ป้องกันไว้ได้ครับ
โอ้โหแม่งอย่างโกงไอ้เหี้ยตัวเมตาเนี่ยไอ้สัตว์